มาจ้ามากินต้มปลาใส่ไข่มดแดงนำกันจ้า ไข่มดแดงนี่ ไข่อวบๆสวยๆเลยจ้า สั่งมาตันพุ่นเด้ภาคเหนือพุ่นเด้ ลำปางลำเอื่อยพุ่นเด้ นี่ ใส่ลงไปเลย มีก้อยมาด้วย ไข่มดแดงงามงามแหมนี่ ใส่ก้อยใส่ถ้วยมานี่เลย ไข่มดแดง สั่งมาจากตั้งอันร้านเอียงเกาะของกินบ้านเฮา ภาษาเหนือ <laughs> คันเว้าบ่ถูกกะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไข่มดแดงเขาเจ้าดีอีหลี เป็นไข่มดแดงตามฤดูกาลไหมพี่น้องคะซื้อมาเข้าอันฟรีซไว้ อืม หวานแซ่บ นี่ ก้อยไข่มดแดงฉ่ำๆอืม อยากให้ขึ้นแห้งๆฮะ มันก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อันนี้น้ำต้มปลามันฮ้อนอยู่ เอาไข่มดแดงลงทีหลัง บ่แม่นแนวสุกยาก แต่ดิบยังกินเนาะ อืม น่ะ มีแต่ไข่ตรงๆ เชื่อบ่ว่า แช่ฟรีซไว้ แช่ฟรีซไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ย ซื้อมาบ่มีเวลากิน จักสิกินหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นแหม แนวกินมันหลาย อืม น้ำต้มปลาไอ้ก็แซ่บๆ ต้มปลานิล ต้มปลานิลใหญ่ไหมพี่น้องคะ นี่ไหม เนื้อใสๆเลย อืม ป๊าด มาแซ่บคักแซ่บแหน่แท้บัดนี้มึง ไข่มดแดงลอยน้ำ บ่จ้ำแจ่ว เพราะว่ากินก้อยไข่มดแดงเอา ว้าย อืม มีความสุข ได้กินแนวแซ่บๆ ของกินบ้านเฮา ไข่มดแดงทางเหนือพุ่นเด้เนี่ย อืม อันนี้ใส่เห็ดพร้อม เห็ดออรินจิ อืม เขาอยู่กับท้องห้อง นี่แหมไข่มดแดงด้วยเห็ดด้วย มีแห้งทองมีแห้งใส่ สาดลงอีก ใส่เบิดโลด ไข่มดแดงก็คือเขาเจ้าบ่ได้ล้างมาเด้ มันก็เลยแบบไม่เสียไม่แฉะนะแหม ยามสิกินเราค่อยเอามาล้างเอง อืม เนื้อปลานิล อืม อืม ย่อยออกปากออกข้างละ อืม แตกในปากดีดี ป๊อแปะป๊อแปะแหม ไข่มันเลิศ อืมมาก้อยก็แซ่บ ก้อยแบบบ้านๆเฮา เฮ็ดรสจัดๆแหน่จักหน่อย อืม ปลาตัวใหญ่ ก้างเลาก็เลยใหญ่ อุ้ยแซ่บ อยู่เมืองไทยนี่เลิศ เป็นอิหยังที่เลิศ มีอาหารหลากหลายให้กิน จั่งอึ่งไข่จั่งซี้ อ้ายก็ซื้อมาฟรีซไว้เดะ ยามมันมี ฟรีซไว้เวลาเอาออกมามันก็ มันก็สดคือเก่า ไอ้ก็เงิดอยู่ดอกอันไข่มดแดงไหม ฟิตไว้เป็นเดือนไหม เอาออกมาคราวเดียวก็ได้กินละ ยังเป็นไข่มดแดงสดเหมือนเดิม ฟิตไว้ถ้ากินยามมันบ่มี ตัวย่อย <laughs> ต้มปลาเฮ็ดน้ำใสๆ บ่ใส่ผักหลายว่ามันหก แซ่บแต่ว่าก็เริ่มอิ่มแล้วเด้พี่น้อง มันอันนี้อะ กินข้าวเหนียวมันอิ่มเร็วเนาะ อีกจะคำสองคำก่อน กินเห็ดก่อน มักสดน้ำ ย้ำนะคะเป็นไข่มดแดง ตามฤดูกาลแต่ไอซื้อมาแล้วก็เอามาฟิตไว้ มันจะมีเวลาได้กิน แซ่บอืม เออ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 ฮ้อน ปิดกล้องเข่าก่อน อิ่ม สดก้อยอีกจักอัน สดน้ำไข่มดแดงแม่มาฟินค่ะแก อืม แซ่บอะละ ฮ้อน กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย